มันจะมีเรื่องหนึ่งที่ฉันรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับทีมงาน Garena คือแกจำอีเวนต์นี้ได้ไหมตอนเดือนเมษาเนี่ยขึ้นป้ายใหญ่ ๆ เลยว่าโหวตคนดังที่คุณชอบเพื่อให้ได้รับรางวัลสุดพิเศษ คือฉันจะบอกว่าฉันไม่ได้อะไรเลยแกอ่ะพูดจริงๆ ก็คือมันไม่มีใครติดต่ออะไรมาเลยค่ะทุกคนไม่ว่าจะทางอีเมลทางแชทเพจ คือถามว่าซินดี้อยากได้รางวัลขนาดนั้นไหมพูดตรงๆเลยว่าไม่ คือก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่มีทีมงานติดต่อซินดี้มาเพื่อที่จะเอารูปไปลงหรืออะไรเลยทั้งนั้นด้วยซ้ำไม่คาดคิดเลยว่าจะได้เห็นหน้าตัวเองอยู่ในกระดานนั้นน่ะเอานี่พูดจริง
ไม่ ไม่
ทีเนี้ยมีเพื่อนๆหลาย ๆ คนเลยเขาไปเล่นสะสมแต้มแล้วก็มาโหวตให้ซินดี้แต่เหมือนว่าพวกเขาจะเสียเวลาฟรีอ่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วซินดี้ไม่ได้อะไรเลยค่ะ คือตอนแรกอ่ะฉันก็หาคำตอบให้ตัวเองไปว่าอ๋อสงสัยเขาคงจะแจกให้แค่ที่หนึ่งละมั้งหรือว่าถ้าจะไม่ให้รางวัลฉันแล้วยังไงก็ติดต่อมาแจ้งก็ได้นะ คือซินดี้ก็จะได้ไปตอบลูกเพจได้ไงว่าเอ้ยของรางวัลมันเป็นอะไรอ่ะซินดี้ก็ให้คำตอบไม่ได้จริง ๆ ค่ะ นั่นแหละ ตรงเนี้ยซินดี้รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่ามันเหมือนทำให้คนที่เขาชื่นชอบในตัวซินดี้อ่ะต้องมาเสียเวลากันนั่นแหละนะ แต่ว่าซินดี้ก็ไม่ได้อยากมีปัญหาอะไรกับใครอ่ะแค่อยากจะบอกเรื่องนี้เอาไว้ เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยถามกันมาเยอะจริง ๆ เลย